ภูมิใจเสนอให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
สนใจเช่าหนังไหมครับหนังเรื่อง
เมื่อนานมาแล้วได้มีชายที่ถูกขนานนามว่าหนึ่งในใต้หล้าปรากฏตัวขึ้น
โอ้ย
กระดอนกระเด้ง อยู่ไว้
โอ้โห
จุ้ย
อะไรอ่ะ
กลัว
ลูกตะกัวแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ฉีฟานเหยิน
ยินดีต้อนรับจอมยุทธฉีฟานเหยิน <laughs> อยากจะให้ท่านได้เล่าเส้นทางชีวิตในการต่อสู้ของท่านให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังหน่อยครับเชิญเลยครับ และตอนที่ท่านบุกเกาะสวรรค์ท่านใช้เพลงยุทธอะไรเอาตัวรอดจากเกาะสวรรค์ครับ
อ่า
ใจเย็นๆครับ
ไอ้สัตว์
เอาไว้อุ้ยทำไมล่ะครับ
กูยังไม่ได้พูดเลยเนี่ยวันนี้กูพูดเอง
ว่าดิ
บอกตรงๆเลยพ่อแม่พี่น้องใครก็ได้ที่จับเส้นผมบนหัวข้าได้เอาเงินรางวัลไปเลย
ผมก็ไม่ค่อยมีจะให้เขาจับอีกเหรอ
มาเดี๋ยวกูเปิดก่อนโย่โย่เปิดแบบเด็ก street จ้าดู โย่
พลังขมือเล็บ
โอ้ยสลบคา street
ข้าไม่ท้าตีสุนัข
วงเล็บราชสีห์ไป
ใครอย่าบูลลี่เรานะ
มังกร วาลี เฮ้ย ออกมาเลยไอ้สัตว์
เปลี่ยนหน้ากากไม่ทัน ครับ
ตัวเดียว การเมื่อไหร่วะเนี่ย
ก็กูมังกรวารีต้องมีน้ำเฮ้ย
ข้าไม่อยากจะคุยหรอกที่ตรงเนี้ยเมื่อยี่สิบปีก่อนสมัยที่ข้าผมยาวนะห้าสิบต่อหนึ่งข้าก็เจอมาแล้ว
ไม่ได้คุยเท่าไหร่เลย
ทำไมต้องทำตาขวางด้วย
เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น freefire หายแล้ว